สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังลำพูนฟ้าใสชาแนลนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็สับปะรดมาแล้วนะคะ คุณยายกับน้องๆนะคะ ก็มาถึงแล้วนะคะ สับปะรดนะคะ มาจากพัทยานะคะ ต้นใหญ่ๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ต้นใหญ่เลยนะคะ ก็หนึ่งล็อกนะคะ ก็ สามพันห้าร้อย คะแนนนะคะ ก็นะคะ ทางรถก็นัดวันที่ ยี่สิบ กว่านะคะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วมาก่อนกำหนดนะคะ ก็นะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญนะคะ เมตตาช่วยสมทบทุนนะคะ ช่วยน้องช้างสามเชือกนะคะ ให้กับน้องช้างได้มีคะแนนนะคะ ซื้อต้นสับปะรดด้วยนะคะ มาแล้วแต่ยังขาดคะแนนนะคะ ยังขาดคะแนนที่จะจ่ายค่าต้นสับปะรดนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญนะคะ เมตตาด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า เมตตาสามสาวด้วยนะคะ ก็จะรวมปอนผลไม้สมทบทุนนะคะ ช่วยน้องช้างก็เรียนเชิญได้นะคะ หรือจะช่วยสมทบทุนนะคะ ต้นสับปะรดให้กับสามสาวนะคะ ก็เรียนเชิญได้เลยนะคะ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ มาแล้วนะคะ คุณแม่จ๋าสามสาวยังขาดคะแนนนะคะ ซื้อต้นสับปะรดนะคะ นี่ค่ะ พี่บุญมี คุณยายฟ้าใสนะคะ น้องลำพูนนะคะ กวักใหญ่นะคะ ต้นใหญ่ๆกรอบๆเลยนะคะ ก็จะอร่อยนะคะ สับปะรดพัทยานะคะ ต้นใหญ่กว่าที่เราเคยสั่งมานะคะ ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญเมตตาด้วยนะคะ แวะเข้ามาเมตตาคุณยายกับน้องด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ